สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาอ่อมไก่ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องไก่นี่เราต้มมันเป็นไก่เหนียวแล้วก็ฉีกเอาเนื้อมาสิมาอ่อมนี่เราก็ได้เตรียมไอ้พริกไว้มาไว้ถ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะพริกเขียวแล้วก็มีหอมหัวแดงใส่หัวเดียวก็เครื่องปรุงก็บ่มีหยังพี่น้องเห็นบ่พี่น้องในครกนี่เราก็ใส่บักพริกสองหน่วยกระเทียมจีบหนึ่งแล้วก็ใบมะกรูดแห้งกะมานี่ก็เป็นตะไคร้พี่น้องตะไคร้เราบ่ได้หั่นใส่มาทางนี้ก็เป็นข่าข่านี่ก็เป็นข่าแห้งเด้พี่น้องเครื่องก็บ่มีหยังหลายพี่น้องยายติ๋วก็ได้ล้างไว้แล้วนี่ผักใส่ผักกาดขาวแล้วก็มีผักชีแล้วก็หอมแล้วพี่น้องเห็นบ่เครื่องปรุงมื้อนี้ผู้ใดอยากกินกับยายติ๋วเข้ามากินกับเราเด้อพี่น้องมื้อนี้เราบ่ใส่หยังหลายพี่น้องส่วนเครื่องปรุงนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องนี่ก็ยายติ๋วก็นี่ก็เป็นเกลือมานี่ก็เป็นชูรสแล้วก็เป็นน้ำปลาผู้ใดอยากใส่ปลาแดกก็ใส่แต่ว่ามื้อนี้ยายติ๋วสิอ่อมแบบบ่ใส่ปลาแดกมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่เอาแบบง่ายๆบางครั้งน่ะผู้ใดบ่อยากใส่น้ำปลาว่ามันเหม็นบ้านก็บ่ต้องใส่ใส่แต่เกลือแล้วชูรสน้อยหนึ่งก็แซ่บคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิเฮ็ดจั่งใดหน้าตาสิเป็นตากินบ่พี่น้องนี่ก็ได้เตรียมพริกใส่ครกแล้วพี่น้องเห็นบ่พี่น้องมีกระเทียมละอ้าวมื้อนี้ยายติ๋วสิเฮ็ดบัดนี้ยายติ๋วก็สิได้ซอยตะไคร้เด้พี่น้องซอยตะไคร้ยายติ๋วก็สิตำใส่พริกบ่เฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดน้อยเดียวนี่เอาลงครกแล้วตะไคร้เราก็เอาลงครกบัดนี้เราก็สิตำเด้พี่น้องตำแต่เช้าจักหน่อยเสียงดังยายติ๋วได้ยกครกขึ้นพี่น้องตำมะโลกโปกเปกตำพริกกระเทียมตะไคร้บัดนี้ก็สิใส่หัวหอมน่านเอาหัวหอมลงใส่หัวเดียวเอาผ้ามารองพี่น้องมันเสียงดังดิยายติ๋วก็ว่ามันเฮ็ดแต่เช้านี่ตำมะโลกโปกเปกก็สิแล้วแล้วพี่น้องตำละเอียดบ่แซ่บเด้พี่น้องต้องเฮ็ดมะโลกโปกเปกนี่แล้วแล้วบัดนี้เราก็สิเอาลงไปใส่กระทะแล้วเปิดไฟไว้แล้วพี่น้องเอาพริกลง พอเราเอาพริกลงพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเราสิเอาไก่ลงคั่ว มื้อนี้เราใส่ช้อนเด้อพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วก็ได้ หยอดน้ำใส่น้ำจักหน่อยยายติ๋วก็สิคั่วให้ไก่ มันเข้าเครื่องพี่น้อง ให้มันเข้าพริกซะก่อน หลังจาก ไก่ยายติ๋วปรุงเครื่องแล้วยายติ๋วสิใส่ผักพี่น้อง ผักยายติ๋วก็มีผักชีลาว มีต้นหอม มีผักกาด
ไก่สุกแล้วยายติ๋วปรุงเครื่องแล้วเราก็เอาผักลงเด้พี่น้องบัดนี้ คนจักหน่อยแล้วก็สิปิดฝา นี่ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง คราวหนึ่งก็เดือดแล้วเปิดขึ้นนั่นพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อนี่ก็คือ อ่อมไก่เลาแบบบ่ใส่ปลาแดกบ่ใส่ข้าวคั่วบ่ใส่ข้าวเบียร์พี่น้อง ใส่แต่เกลือกับชูรส คันผู้ใดอยากใส่น้ำปลาก็ใส่ได้แต่ว่า อันนี้คือยายติ๋วก็เอามาอ่อมแบบว่าอ่อมอีสานเราอยู่สำหรับผู้บ่กินปลาแดก คันใส่น้ำปลาก็อาจจะเหม็นบ้านหรือว่าเราอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะคันอยู่บ้านนอกเราอยู่เมืองไทยบ่เป็นหยังอันนี้ก็คันเราเฮ็ดกับข้าวคันเราใส่น้ำปลามันก็กลิ่นน้ำปลาแรงโพดอันนี้ยายติ๋วชิมเบิ่งก็แซ่บ นี่ก็เป็นการเสร็จแล้วพี่น้องอ่อมไก่เตรียมเสิร์ฟได้เลยเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยากผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องอ่อมไก่แบบนี้ ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้เลาพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ